อ๋อค่ะที่เจอพี่พลได้จากน้องรุ่นน้องผมมาเป็นนักเรียนพี่พลครับ ทีนี้พอดี ผมไปรู้ว่าแบบน้องเขาเทรดก็เลยคุยกัน แล้วก็น้องก็เลยบอกว่าน้องเรียนกับพี่พลเนี่ยครับ ลองดูอะไรแบบเนี้ยผมก็เลยรู้จักเพจพี่พล ก็เข้าไปดูในเพจเนี่ยครับว่าพี่พล ทำยังไงอะไรไงแล้วก็ได้ฟังคลิปที่พี่พลแบบไลฟ์อย่างเงี้ยครับว่ายังไงแต่ช่วงนั้นมันช่วงที่รู้จักพี่พลนั่นแรกๆอะยังไม่ว่างครับยังมีงานประจำยังอะไรอยู่แต่สนใจอยากเทรดอยู่แล้วเนี่ยครับแล้วก็ยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้เลยยังไม่ได้เข้าไปสมัครครับก็เลยรอสักระยะเวลาหนึ่งอะครับให้มัน พร้อมเราพร้อมมีเวลาเพราะคิดว่าน่าจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้นะครับก็เลยรอเวลาสักพักหนึ่งไม่ไม่พักหนึ่งเลยครับเป็นเกือบปีอะพี่ ก็ถึงได้มาสมัครกับพี่พล ไม่ต้องบอกว่าไม่ได้แกะหน้าเทรดเลยครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพื้นฐานผมเองอะไม่ได้มีเยอะครับผมเคยลงเรียนกับที่อื่นจริงครับแต่ก็ดูคลิปวิดีโอแต่ก็ได้มาแบบแค่รู้บางอย่างอะครับแล้วอ๋อแล้วก่อนหน้านี้ผมเป็นพวกสายถืออะพี่พลเป็นแบบ ถือทนน่ะ เออเห็นฟ้าไม่ทนแต่เห็นแดงนี่ ทนได้อะไรแบบเนี้ยคือถือมาก่อนแล้วก็เป็นสายแบบเล่นเมื่อคือเมื่อก่อนเมื่อก่อนหรือหลายคนน่าจะเทรดเพราะทองอะพี่ผมเข้ามาตรงเนี้ยเพราะว่าทองนะไม่ใช่ค่าเงิน คือรู้จักจากทองอะครับว่าเป็น forex แล้วมีการเทรดทองแล้วผมเห็นว่าเออทองมันมีขึ้นขึ้นลงลงเราก็คิดว่า เราไปซื้อทองคำแท่งอะมันเสี่ยงด้วยเลยก็กะว่าเออมากะว่ามาทำตรงนี้มาเทรดตรงนี้แต่จริงๆความเข้าใจเราความรู้เราความเข้าใจเรายังไม่มีพอ เราก็แบบคิดว่ามันแบบ มโนอะมันมีเป็นยังเป็นสายมโนว่าเออซื้อตรงนี้เลยเดี๋ยวไปขายตรงนั้นยังไม่รู้จัก คือรู้จัก SL แต่ไม่รู้ว่า SL แบบสำคัญนะเอออะไรแบบเนี้ยครับ ก็ไม่ได้แกะหน้าเทรดพี่พลครับก็คือไม่รู้เลยว่า pullback คืออะไรพี่พลพูดในคลาสอย่างเงี้ยครับว่า pullback ก็ยังงงว่า pullback อะไรสักพักหนึ่งถึงจะเริ่ม get ว่าอ๋อ pullback มันหน้าตาเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยครับ เอออาจจะ ที่เลือกพี่พลเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ารุ่นน้องผมที่เรียนกับพี่พลนะครับแล้วเหมือนบอกว่าพี่พลเนี่ยไม่ได้มีแค่คลิปวิดีโอที่ให้สอนนะครับพี่พลมีแบบ การบ้านให้ทำเหมือนกับว่าต้องให้ฝึกอะครับฝึกหน้าเทรดว่าทำแบบนี้แล้วพี่พลก็มีการตรวจให้ว่าที่เราทำเนี่ยมันถูกตาม pattern หรือหน้าเทรดของพี่ไหมอะไรแบบเนี้ยครับ น่าจะเป็นตรงนี้มากกว่าเพราะว่าผมเท่าที่ผมเคยศึกษามาที่หนึ่งอะครับก่อนหน้านี้มีที่หนึ่งไม่ได้ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเป็นที่หนึ่งก็คือแบบส่งวิดีโอให้แล้วก็คุณก็เอาไป ซึ่งจริงๆตรงเนี้ยบางอย่างมัน จริงๆถ้าเป็นข้อมูลพวกเนี้ยผมว่าบางอย่างมันก็มีในอินเทอร์เน็ตเนอะอย่างพี่พลทุกวันนี้ที่พี่พลแชร์ใน YouTube มันก็เป็นข้อมูลที่แบบที่ดีแล้วเยอะนะครับแต่บางคนเอาไปเป็นคอร์สแล้วอะ ตรงแค่ตรงที่พี่พลพูดอะมันก็เป็นคอร์สแล้วอะพี่คือผมก็บอกเอ้าแล้วอะไรวะอันนี้มันหาได้เหรอครับ แต่สิ่งที่หาไม่ได้คือ การเข้ามา ทำการบ้านแล้วพี่พลอ่ะมานั่งเช็คให้ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันได้หรอมันจะเข้าตรงนี้เลยหรออะไรเงี้ยมันดีไม่ดีสวยไม่สวยอะไรแบบเนี้ยครับอันนี้เป็นสิ่งที่เหมือนกับเป็นครูจริงๆครับพี่พลเหมือนพี่พลอันนี้เป็นความรู้สึกที่คนที่จะถ่ายทอดได้ก็ต้องมา recheck ให้ได้มาตรวจทานให้ไม่ใช่ว่าให้ความรู้ไปแล้ว คุณก็เอาไปศึกษาแล้วก็สำเร็จมันก็คงมีคนสำเร็จนะครับพี่ในแนวนั้นแต่ผมคิดว่าเราไม่ได้อะตรงนั้นอย่างเงี้ย ประมาณนี้ครับ เดิมเลยใช่ไหมครับเดิมเลยเป็นแบบผมชอบก็คือเทรดทองตามคนอื่นนะครับเพราะว่า ทุกคนก็เหมือนเริ่มจากทองไงครับก็ดูก็ฟังจากแนวรับแนวต้านเนี่ยครับแนวรับโบกนั้นหรือเพจนี้ให้แนวรับแนวต้านแล้วก็ไปหาดูเอ้ยใกล้เคียงกันเราก็ น่ะครับเข้าแนวรับอะครับพี่พลรับมีดอะเมื่อก่อนก็เป็นพวกรับมีดเนาะเอาแนวรับแล้วนี่ถึงแนวรับกู buy อะไรแบบเนี้ยแต่ไม่รู้จักหรอกครับ price action pullback ไอ้อะไรเงี้ยก็คือกะว่า เหมือนกับความรู้สึกเราเหมือนกับว่าจะเอาตั้งแต่ที่ราคาถูกๆแล้วไปขายราคาแพงๆคือแบบ มันคิดแบบนั้นนะครับแต่เราไม่ได้รู้โมเมนตัมของตลาดไม่รู้ข่าวไม่รู้จักข่าวด้วยไม่รู้ไม่ค่อยรู้อะไรเลยครับ แล้วก็พยายามหาจุดเมื่อก่อนปัญหาคือปัญหาแรกเลยคือ หาจุดเข้าไม่เป็นครับพี่ ปัญหาหลักเลยหาจุดเข้าไม่ได้แล้วกูจะเข้าออเดอร์เราจะเข้าออเดอร์ตอนไหนได้อย่างเงี้ยครับ พอไม่รู้ว่าจะเข้าออเดอร์ตอนไหนเราก็เหมือนแบบ ไปรับมีดเพราะว่าเราอยากได้ราคาดีๆเนาะเราก็เลยรับแท่งแดงไงเผื่อแท่งต่อไปจะเป็นแท่งเขียวให้เราอะไรแบบเนี้ยแต่จริงๆในความเป็นจริงพอมาเรียนกับพี่พลมันไม่ใช่มันมีวิธีในการที่จะรับตรงเนี้ยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พอเรารับไม่เป็นปัญหาต่อไปก็คือเราเข้าไม่เป็นปัญหาต่อไปคือ กำไรแล้วไม่ขาย หมายความ ว่าพอเราเข้าไม่เป็นนะพี่ นานๆเราจะเข้าแล้วกำไรอะครับพอมันกำไรขึ้นไปขึ้นไปสมมุติว่าทองวิ่งไปแบบ40เหรียญ30-40เหรียญกระชากแล้วถ้าเป็นคนอื่นก็คงปิดตั้งแต่10-20เหรียญแต่เราก็ทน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 ฟ้าทนกำไรแบบไม่ปิดสุดท้าย ถือข้ามวันกลางคืนมีข่าวออกอะไรก็ไม่รู้ลงมาที่เดิมก็ยังไม่ปิดอีกนะรอนู่น SL ไปติดลบอะไรแบบเนี้ยครับมันก็เป็นแบบนี้ครับปัญหาก็คือเข้าไม่ได้ไม่รู้ว่าจะเข้าตรงไหนพอเข้าไม่ได้ไม่รู้จะเข้าตรงไหนปุ๊บ พอเข้าแล้วเขียวก็ไม่ปิดไม่เข้าแล้วกำไรก็ยังไม่ปิดเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวมโนอะครับมโนTP ไปไกลๆว่าเออเดี๋ยวมันต้องขึ้นไปแล้วที่เดิมอะไรเงี้ยไกลๆแต่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่อะไรแบบนี้ครับเป็นประมาณนี้ครับหาจุดเข้าไม่ได้แล้วก็ไม่ปิดกำไรไม่ปิด SL อะไรแบบนี้ครับ เออจริงๆถ้าก่อนเข้าคลาสอะครับ win rate ไม่ต้องสืบเลยครับแม่งต่ำกว่า50แล้วพี่เข้าแล้วก็มีโอกาสโดนเพราะว่า TP ก็ไม่ยอมปิด SL ก็ไม่ยอมขายอะไรเงี้ยมันก็ผิดไปหมดถูกไหมครับพอทำกันบ้านชุดแรกๆจากพี่พล ดูจากการบ้านตัวอย่างของเพื่อนๆเนี่ยครับที่ส่งมานักเรียนเก่าส่งมาก็ดูว่าอ๋อเราก็พอจะจริงๆคือพอทำการบ้านชุดแรกครับพี่มันพอเข้าใจเองนะคร่าวๆว่า ประมาณนี้แหละแต่ถามว่าเข้าใจคำว่า pullback หรือยังยังครับพี่ผมเองผมต้อง บอกพี่พล สารภาพตามตรงเลยผมมาเข้าใจ pullback จริงๆน่าจะประมาณ มาทำ FX แล้วอะพี่มาทำ FX สาม time frame สักพักแล้วอะครับถึงจะรู้ว่าอ๋อ pullback มันน่าจะหน้าตาประมาณนี้นะไอ้ที่เราเล่นบางอย่างที่แบบ breakout หรืองัดหรือแบบไปรับของงัด W อะไรเงี้ยมันไม่ใช่ pullback ไงแต่ถามว่า มันก็มีส่งในประกันบ้านปนไปในตอนแรกๆเนี่ยครับแต่พอตอนหลังอ่ะพอรู้แล้วยิ่งพอ forward test แล้วอะครับผมว่า forward test เนี่ยค่อนข้างดีเลยคือเรารู้แล้วว่าอันเนี้ยคือ pullback แต่บางช่วงของ forward test เราก็ไปเจอตลาดขาลง ก็ยังได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งอะไรไปนะครับพี่ก็คือ win rate อะ ถ้าถามว่า win rate ตอน forward test อ๋อ win rate forward test ดีเลยครับแบบ 90 up บางอาทิตย์แบบเทรด100แต่ก็คือตามที่พี่พลสอนนะครับคือไม่ได้เทรดแบบ ออกเยอะไม้ออกเยอะไม้อะไรแบบเนี้ยอาทิตย์หนึงอาจจะพอดีอาจจะแต่เจ็ดแปดไม้เองแต่เจ็ดแปดไม้คือกำไร100อะครับกำไร100%อะผมว่า มันก็โอเคเนาะยิงกระสุนแล้วได้ของตลอดเงี้ยครับ ระบบ coaching ของพี่พลเนี่ยผมมองว่า มีการคืออย่างเมื่อก่อนถ้าเราเรียนอ่ะทุกคนพี่พลก็เป็นการส่งคลิปวิดีโอก็จริงแต่เราสอบถามพี่พลได้เราพี่พลเหมือนเป็นพี่คนหนึ่งครับแล้วก็พยายาม ถามอยู่ในถ้ามีกลุ่มแล้วพี่กลุ่มก็ถามมีอะไรก็ปรึกษาได้ตลอดมีอะไรปรึกษาได้ตลอดแต่ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยเรียนมาคืออ่ะอยู่เอาไปดู แล้วไปดูก็ไปดูในกลุ่ม Facebook ด้วยนะพี่ไม่ใช่เป็นวิดีโอแบบที่พี่ส่งให้นะคือเป็นเข้าไปอยู่ในกลุ่ม Facebook อ่ะแล้วก็ไปเปิดใน Facebook ดูทีละตอนทีละตอนอะไรแบบนี้แล้วก็ผมว่าความละเอียดของวิดีโอพี่พลค่อนข้างเยอะครับรายละเอียดเยอะพี่พลให้รายละเอียดเยอะแล้วพี่พลพูดซ้ำๆในเรื่องเดิมๆแต่การพูดซ้ำๆในเรื่องเดิมๆอะครับมันทำให้เราอะ จำภาพหรือจำรูปแบบอะไรบางอย่างได้ครับพอเรามา coaching หมายความว่าพี่พลมาเจอตัวพี่มาเจอพี่พลตอน ไลฟ์ตอนซูมอะครับ แล้วส่งการบ้านเราก็จะเห็นหน้าเทรดของตัวเองเงี้ยบางทีตอนพี่พลตรวจการบ้านผมยังนั่งดูการบ้านตัวเองเนี่ยว่าเอ้ยแล้วทำไปได้ยังไงวะอันนี้มันไม่อย่างที่พี่พลบอกจริงๆแต่ณตอนนั้นอะทำไมเรามองไม่เห็นเนี่ยครับอันเนี้ยก็คือเป็นคุณครูเนาะพี่พลเหมือนคุณครูที่มาจี้ว่า อันเนี้ยเห็นไหมแต่พอจริงๆเรากลับมาดูพอพี่พลตอนนั้นเราอาจจะไม่เห็นแต่พอเราดูพอพี่พลปุ๊บมันเห็นนะว่าอันเนี้ยมัน ควรไม่ควรเข้าหรือว่าจริงๆตรงเนี้ยต้องควรจะออกไหมอะไรแบบเนี้ยครับพี่ มันทำให้เราอ่ะ เคยเรียกว่าอะไรอ่ะ มีปฏิสัมพันธ์กับ มีเป็น two way อ่ะพี่พล คือถ้าที่อื่นผมมองว่าเป็น way เดียวคือให้อย่างเดียวให้แล้วก็เอาไปทำ ไม่ได้รับ feedback จากเราจากเรียนกลับว่า ไม่ได้มาตรวจ feedback นักเรียนว่าทำได้ทำไม่ได้อย่างเงี้ยครับพี่พล คือเหมือนสอนแล้วจบอะคุณจะไปทำมาหากินได้ไม่ได้ก็ แล้วแต่คุณแต่พี่พลเหมือนค่อนข้างที่จะอยากให้น้องๆนักเรียนทุกคนแบบ เทรดได้ครับอยู่ในตลาดได้อยู่ในตลาดรอดอย่างเงี้ยครับ ปัญหาหน้าเทรดที่ใหญ่หลวงที่สุดคืออะไรเข้าออเดอร์ไม่รู้จะเข้าตรงไหนพี่แก้ได้ครับ ปัญหาผมอ่ะคือปัญหาตั้งแต่แรกเลยคือเข้าหาจุดเข้าไม่ได้ครับไม่รู้จะเข้าตรงไหน แล้วจะเข้าไปแล้วคือเรารู้นะว่าเข้าไปมันก็เสี่ยงว่ามันจะเป็นไปตามที่เราคิดไหมแต่อันนั้นคือแบบ ไม่มีความรู้อะไรเลยว่าเข้าตรงนี้เราได้เปรียบหรือเสียเปรียบเนี่ยครับพี่พล อันนี้แก้ได้ครับแก้ได้ แล้วก็แต่อันนี้แก้ได้แต่อีกอันนึงที่ผมเป็นคือ ไม่ TP ไม่ SL อันนี้ก็แก้ได้แล้วครับ 70-80% เหลืออีกนิดนึงคือความโลภนะครับที่พี่พลบอกตลอดว่าอย่าโลภนะตลาดให้เงินแล้วก็เอาคือเขาให้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ถ้าเขาให้ก็คือตลาดถูกเสมอครับอันนี้ยังมีความโลภอันนี้เป็นนิสัยเป็นเขาเรียกอะไรเป็นความโลภส่วนตัวละกันเป็นอันนี้เป็นต้องมาแก้เองครับอันนี้ก็ต้องฝึกอะครับอย่างที่พี่พลบอกว่าก็ยังต้องฝึกต่อนะการบ้านเยอะๆผมว่าการบ้านนะครับ ที่พี่พลบอกว่าทำการบ้านเยอะอะมันไม่ใช่แค่หน้าเทรดพี่มันเป็นการ วัดด้วยว่าจะทิ้งไม่ทิ้งจะปาไม่ปาด้วยอันนี้เป็นความฝึกแบบไม่ให้โลภด้วยครับอันนี้ยังติดอยู่แต่ก็เข้าใจได้เริ่มดีขึ้นครับไม่โลภท่องไว้ครับไม่โลภไม่โลภเขียนแปะไว้ว่าไม่โลภไม่โลภกำไรก็คือเอาหมดแดงปุ๊บก็โยนทิ้งอะไรเงี้ย <laughs> คือเนื้อหาพี่พลเนี่ย ผมเทียบกับที่ผมเรียนกับบางทีที่ผมไปถามเพื่อนที่เรียนผมว่าเนื้อหาพี่พลเนี่ย ค่อนข้างเยอะถือว่าเยอะครับเยอะไม่ที่หมายความว่าครบถ้วนพี่พลกล่าวตั้งแต่ อะไรนะตลาดคืออะไรอะ forex คืออะไร แบบนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบพี่พลมีพูดถึงช่วงของข่าวด้วยแต่จริงๆพี่พลก็ไม่ได้เทรดข่าวอยู่แล้วนะแต่พี่พลพูดถึงเอ้ยเมื่อก่อนเราไม่เข้าใจว่าไอ ตัวเลขการจ้างงานคืออะไรบ้างคือมันสำคัญยังไงเมื่อก่อนเราไม่รู้ไงครับก็ได้มาเรียนรู้ตรงนี้จากพี่พลเป็นพื้นฐานเนาะรู้ไว้แล้วก็ได้มาเรียน เมื่อก่อนแบบ Key Level อะไรเงี้ยบางทีก็ฟังแล้วบางทีก็ยังไม่เข้าใจว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ RSI เป็นแบบยังไงได้บ้างแล้วอันไหนที่แบบ ดูมีแนวโน้มที่ดีอะไรเงี้ยเนื้อหาพี่พลจะค่อยๆไล่ step ไปครับตั้งแต่พื้นฐาน กว้างๆเลยครับว่า forex คืออะไรเล่นยังไงตลาดมันมีอะไรเวลาเปิดเวลาปิดพี่พลไล่หมดแล้วพี่พลก็ค่อยๆเจาะแคบลงมา ในความรู้ว่า ที่ในความรู้ของส่วนที่พี่พลจะให้เราเอาไปใช้อะครับว่า pullback ต้องเรียนรู้อะไรเทรน ทฤษฎีอะไรบ้างดาวหรืออะไรเงี้ยครับก็มองภาพไปออกแต่สิ่งสำคัญอ่ะมันไปอยู่ในเนื้อหาของที่คนอื่นไม่ให้ก็คือการตรวจการบ้านครับพี่ชนวิดีโอตรวจการบ้านนะทำให้เรา เพราะว่าถ้าในคลาสนะครับวิดีโอตรวจการบ้านนะครับถ้าไปดูชั่วโมงแล้วอะวิดีโอตรวจการบ้านที่คนให้อะเยอะกว่าเนื้อหาที่เป็น เนื้อหาทางการนะครับพี่แต่จริงๆวิดีโอตรวจการบ้านอะสำคัญเพราะว่ามันเหมือนเป็นเอาตัวอย่างให้ดูว่าอันเนี้ยถูกหรือผิดอันเนี้ยสวยไม่สวยอะไรแบบเนี้ยครับพี่ซึ่งตรงเนี้ยไม่มีผมว่าไม่มีที่ไหนมีนะวิดีโอตรวจการบ้าน หรือเอา ยกเอาอันนี้ก็คือตัวอย่างอะพี่บน อันนี้คือตัวอย่างที่แบบ ที่สวยๆดีๆแล้วมีทั้งดีหรือมีทั้งไม่ดีมาให้ดูเลยว่าอันนี้คือผิดนะอะไรแบบเนี้ยครับมันก็เป็นประสบการณ์ที่เราแบบ เราได้เลยที่เราไม่ต้องไปลองกับตลาดเองเงี้ยพี่ ครับ ถ้าความรู้ตรงนี้ผมว่าได้ครับพี่พลได้เลยผมว่าได้ที่เหลือคือการฝึกที่พี่พลบอกน้องๆต่อว่าหลังจากเรียนจบแล้วก็คือต้องฝึกนะเพราะว่า มันเป็นทักษะมันเป็น skill อะครับคือถ้าเราฝึกตรงนี้แล้วจริง แต่ถ้าเราไม่ได้ต่อยอดไม่ได้ทำต่อไม่ได้ฝึก backtest ต่อ ไม่ได้ฝึก forward test ต่อเรายังมีนู่นนี่นั่นอยู่อะมันก็ต้องเหมือนกับทำจนชินนะครับจนไอ้นั่นอ่ะมันก็สามารถเลี้ยงชีพได้แต่ ในมุมมองผมว่าในตัวผมเองนะตอนนี้ผมแบบจะให้ผมเทรดวันนี้แล้วแบบ ได้เลยแบบคนอื่นหรือแบบพี่พลเนี่ยผมว่ามันคงยังเป็นไปไม่ได้แต่ อาจจะสัก อย่างถ้าคนอื่นก็อาจจะสัก2-3 ปีอะพี่ผมว่าได้แต่ถ้าถามว่าฝึก2-3 ปีแล้ว success ประกอบเป็นรายได้หนึ่งส่วนหนึ่งหรือเป็นรายได้หลักได้ผมว่า มันก็คุ้มที่จะฝึกเนอะเพราะว่าอย่างเราเรียนมหาลัยอะเราเรียนกันตั้ง4 ปีเนี่ย ใช่ไหมจบออกมาบางทียังทำงานไม่ได้เลยอะครับเนอะยังต้องฝึกต่อยังต้องไปแบบเรียนรู้งานใหม่แต่อันเนี้ยมันเป็นอะไรที่เราใช้เวลาส่วนหนึ่ง หลังจากเนี้ยส่วนหนึ่งไปฝึกไปเรื่อยๆผมว่ามันก็ success ได้แต่ถ้าสำหรับคนที่แบบเทรดอยู่แล้วแล้วก็คนที่มีเวลาฝึกเลยแบบ เป็นอาชีพเทรดเดอร์อยู่แล้วครับพี่พลแต่ยังไม่ success แบบยังไม่ success เลยผมว่าแป๊บเดียวอะสำเร็จเลยอะเพราะว่าพื้นฐานกับเวลาเขามีเยอะกว่าเนี่ยครับ ก็ฝึกต่อก็สำเร็จอยู่แล้วครับ ผมว่าได้นะครับพี่พลถ้าวิดีโออย่างเดียวดูจบตามที่พี่พลบอก แล้วก็ดูหมายถึงวิดีโอตรวจการบ้านด้วยนะครับ ต้องดูวิดีโอตรวจการบ้านด้วยนะไม่ใช่ดูวิดีโอชุดเรียนอย่างเดียวครับผมว่าทั้งสองชุดอะถ้ารวมกันแล้วพี่พลส่วนใหญ่พี่พลบอกให้ดูสองครั้งเลยก่อนที่จะเข้าคลาส ผมว่าจริงๆ ถ้าคนพอมีพื้นฐานอยู่บ้างครับมองอันเนี้ยเหมือนได้เคล็ดวิชาแล้วครับมันเป็นคัมภีร์หนึ่งในหนังจีนแบบคัมภีร์วิชาลับแล้ว เอาไปดูหรือแกะออกมาเนี่ยผมว่าทำได้ครับพี่ ทำได้อยู่ในตลาดรอดแต่อย่างที่พี่พลบอกแล้วพี่พลต้องดึงกลับมาก่อนว่าให้ทำการบ้านผมมองว่า ทำตรงนั้นแล้วทำการบ้านตามที่พี่พลบอกอะ10 20ชุด20ชุดอย่างเงี้ย ผมว่าผ่าน20ชุดไปได้ ก็น่าจะรอดทุกคนนะพี่ ที่เหลือคือ อารมณ์ครับอารมณ์ตัวเองเพราะเราผมเองยังมีปัญหาเรื่องอารมณ์กับความโลภหรือมโนอย่างเงี้ยอยู่ครับที่เหลือเป็นอารมณ์ของตัวเองแล้วมากกว่าครับ เออเอาเริ่มต้นจากวันที่เริ่มเรียนมาแรกก่อนเข้าคลาสถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากว่าจะได้เจอพี่พลแล้วเพราะว่าเราเคยเห็นพี่พลในไลฟ์เราเคยเห็นพี่พลในคลิปวิดีโอก็จริงแต่วันเนี้ยเราจะได้เจออาจารย์ที่แบบถ่ายทอดให้เราแล้วโดยตัวเป็นๆแบบมานั่งคุยกับเราเลยแล้วก็มาเรียกชื่อเราในคลาสแล้วก็มาพูดวิจารณ์งานเราเลยไหมครับตื่นเต้นครับตื่นเต้นพร้อมกับกังวลว่าไอ้การบ้านชุดที่ส่งไปที่พี่พลจะตรวจอ่ะ มันจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้ครับถามว่า คือ มันเป็นความตื่นเต้นเหมือนเราได้เจอคนที่ สำเร็จแล้ว มายอมมาถ่ายทอดให้เราอ่ะพี่พล เนอะผมว่าทุกคนหลายๆคนในห้องเรียนหรือในคลาสของเราหรือหลายๆคลาสอะมองพี่พลเองเป็นไอดอลคนหนึ่งอะครับว่าแบบอยากสำเร็จสักเสี้ยวหนึ่งของพี่พลอะไรแบบเนี้ยก็โอเคแล้วพอได้เจออะครับพี่มันก็ได้เจอแค่แบบแค่เจอในซูมอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่า เออมันก็ happy แล้วครับแต่ถามว่าพี่พลดุไหม ผมว่าพี่พล เตือนนะครับพี่คือมันก็นักคุณครูทุกคนน่ะผมว่าคุณครูที่ดีอ่ะเจอว่าผิดเจอว่า มันไม่ถูกอะครับก็ต้องดุเป็นธรรมดาไม่ใช่แบบปล่อยผ่านหรือแบบว่ายนั่นผมว่าก็ดุตามสภาพ ของเนื้องานดีกว่าครับพี่ แต่ถ้าดุแล้วสมมติของผมโดนดุแล้วแต่ผมแก้ได้แก้ถูกผมว่ามันก็โอเคนะครับเพราะว่า ถูกพี่พลก็ชมอยู่แล้วพี่พลก็ไม่ใช่พี่พลดุอย่างเดียวนะพี่พลถูกพี่พลก็เอ้ยอันนี้สวยนะอันนี้เจ๋งเลยอันนี้ดีแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็ดีครับอันนี้คือสิ่งที่โอเคพี่บรรยากาศในคลาสทุกคนคลาสผม ก็ดีครับนักเรียน ตัวเพื่อนร่วมห้องผมว่าน่ารักทุกคนเลยแล้วก็แบ่งปันกันแชร์กันแล้วก็ มีการช่วยกันกระตุ้นกันบ้างครับว่าเออแบบทำการบ้านบ้างหรือยังอะไรเงี้ยแล้วก็มีการถามไถ่กัน ว่ายังไงอย่างเงี้ยครับพี่ก็ถือว่าดีครับยิ่งตอนทำ forward test ก็มีการแบบส่งรูปในกลุ่มแบบเออได้แล้วนะปิดไปแล้วนะอะไรเงี้ยครับก็เป็นการกระตุ้นเราครับบางคนแบบ ยังไม่มีเวลาหรือว่ายังไม่ว่างก็จะแบบเริ่มแล้วเอ้ยรีบแบบทำอะไรให้เสร็จแล้วรีบมานั่งดูจอแล้วว่าเอ้ยเพื่อนเขาได้กราฟส่งการบ้านกันแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็บรรยากาศดีครับพี่ โอ้จริงครับเข้าคม คือมันเป็น step ครับที่ผมว่ามันกระทบกันนะพี่พอเราเข้าได้คม stop มันต้องสั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ TP มันก็แป๊บเดียวมันก็พุ่งเพราะว่า stop เราสั้นเราตั้ง1ต่อ 1.5 หรือ1ต่อ 1.2 เนี่ยมันก็เป็นตอนทำ forward test หรือช่วงที่ผ่านมาเองก็มีได้เทรดเองก็มีครับอย่าง forward test บางทีเนี่ยผมบอกตรงเลยถ้าเข้าจังหวะสวยๆตามหน้าเทรดจริงๆเนี่ยประมาณ5-10 นาทีก็จบงานแล้วครับพี่พลเพราะเราเข้าด้วยสัญญาณที่พี่พลสอนในระบบ pullback เนี่ยครับเรา confirm ปุ๊บ มีจังหวะในการเข้าเราก็เข้าตามหน้าเทรดของเราเนี่ยครับแล้วก็ตั้ง SL ตามนั้นเลยเนี่ยครับแล้วพี่พลไม่ได้สอนให้ TP มโนอยู่แล้วครับ TP พี่พลเป็นอะไรที่มันถ้ามันถูกทางอะครับพี่มันตลาดมันไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆหรือเด้งตรงนี้จริงๆมันก็ถึงอยู่แล้วครับมันอาจจะถึงแล้วมันอาจจะเลยไปแล้วมันอาจจะลงมาแต่เราจบงานไปแล้วนะครับ ครับเป็นเรื่องจริงครับพี่ทำได้ครับใน forward test ก็ทำใน forward test ก็เห็นหลายๆหลายตัวเองก็ได้สัมผัสหลายๆครั้งแบบเฮ้ยอะไรวะเข้าแล้ว10 นาที ยัง15 นาทียังไม่ทันปิดแท่งอะไรเงี้ยก็เกมแล้วก็มีครับ หลังจากเรียนจบนะครับก็ อย่างปัญหาผมเองคือไม่มีจังหวะไม่รู้จะเข้าตรงไหนอันนี้เคลียร์ไปเลยครับคือมีจังหวะให้เข้า รู้ว่าต้องเข้า ตรงไหน มากขึ้นครับแล้วก็ การเข้าออเดอร์มันก็ง่ายขึ้นเพราะไม่งั้นเมื่อก่อนปัญหาคือ ไม่รู้เลยว่ามันขึ้นไปแล้วมันลงมาแล้วมันจะเข้าได้ตรงไหนอย่างเงี้ยครับก็เคลียร์ปัญหาตรงนี้ครับ แล้วก็การเทรดก็ทำให้เรามั่นใจขึ้นครับว่า เออเราเนี่ยเข้าตรงเนี้ยถ้า มันโดน SL มันก็ตรงนี้อย่างเงี้ยครับพี่ คือบางทีถ้าสมมติเราเข้าไม่สวยหรือเราไม่รู้ว่าจะเข้าตรงไหนพอเราเข้าไปบางทีเราไม่ยอมโดน SL เพราะเราไม่รู้ว่าอันเนี้ยคือมันจะผิดทางแล้วนะอย่างเงี้ยครับแต่พอได้เรียนในคลาสนะครับมันก็รู้แล้วว่าพี่พลก็จะบอกแล้วว่าเออถ้าเข้าตรงเนี้ยโดยเข้าโดยจุดเนี้ยถ้ามันไม่เด้งหรือมันไม่ไปหรือว่ามันยังไงเนี่ยแสดงว่ามันอาจจะเปลี่ยนทางแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ สำหรับผมใช่ไหมครับ ผมมองว่าพี่พล เป็นโค้ชแล้วเป็นคือโค้ชหลายๆคนอาจจะไม่ใช่ครูที่ดีอะครับแต่ผมมองพี่พลเป็นคุณครูได้เพราะพี่พลถ่ายทอดแบบจริงจังและพี่พล ตรวจการบ้านครับผมมองว่าการตรวจการบ้านและการที่นัดมีไลฟ์ในซูมอะครับมาตรวจการบ้านหรือพี่พลเอาการบ้านข้อผิดข้อถูกชี้ถูกชี้ผิดให้นักเรียนดูอะครับมันเป็นสิ่งที่ ผมมองว่าพี่พลเป็นคุณครูและเป็นคุณครูโค้ชนะครับที่ดีครับแล้วก็พี่พล จริงจัง ตั้งใจในการที่จะมาถ่ายทอดแล้วก็ผมรู้สึกได้เลยว่าพี่พลอยากให้ลูกศิษย์ทุกคนน่ะ ทำได้เหมือนที่พี่พลทำแล้วก็ไม่ไปเสียให้กับ ตลาดเนี่ยครับ ไม่ไปเสียเงินแบบให้กับตลาดแต่ถ้า ทางกับกันถ้าสมมติว่าเราเข้าในตามหน้าเทรดเราแล้วมันโดนก็ต้องยอมอันเนี้ยมันก็คือบางครั้งในบางครั้งมันก็ต้องยอมพี่พลก็บอกว่าเออถ้าพี่พลก็เข้าตรงนี้เหมือนกันถ้าจะโดนก็โดนเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ถือว่าพี่พลก็ยอมรับคือผมมองว่า เวลาในคอร์สนะครับพี่พลยอมรับทุกอย่างพี่พลก็โดนถ้าอย่างเงี้ยอะไรแบบเนี้ยคือผมแต่พี่พลอาจจะบอกว่าแต่ถ้าพี่อ่ะพี่อาจจะคิดว่าตรงเนี้ยมันจะเข้าดีไหมอะไรแบบเนี้ยครับพี่พลก็ให้ความเห็นส่วนตัวมาเลยว่าถ้าเป็นพี่อ่ะพี่พลจะมองกราฟนี้ยังไงทำยังไงไม่ใช่ตรวจแค่ถูกหรือผิดอย่างเดียวด้วยไงครับ หนูก็เป็นไอดอลครับถือผมถือว่าพี่พลเป็นไอดอลคนหนึ่งนะครับว่าแบบสำเร็จแล้วก็ มาถ่ายทอดความรู้ให้น้องๆครับ อย่างนี้แล้วกันนะครับผมสมมุติว่าเพื่อนๆนะครับได้ฟังคลิปหรือได้เห็นพี่พลตามพี่พลมาผมอยากแนะนำว่า ถ้าสมมุติว่า คุณอยากสำเร็จอะครับ มันก็ต้องมีโค้ชมีอาจารย์ที่ดีผมมองว่าพี่พลเป็นโค้ชที่ดีและเป็นอาจารย์ที่สามารถติดต่อได้สามารถ คือ มีปัญหาพี่พลถามบอกตลอดมีปัญหาถามนะมีปัญหาทักไลน์ได้เลยนะ สามารถเจอพี่พลเป็นๆนะครับคือเหมือนกับว่ามีปัญหาก็ในระหว่างเรียนนะครับมีปัญหาสามารถสอบถามพี่พลได้นะครับแล้วก็ผมอยากให้ทุกคนมั่นใจว่าอย่างผมเองเนี่ยปัญหาผมเนี่ยสมมติใครที่แบบปัญหาผมว่าปัญหานี้เป็นกันเยอะคือปัญหาของผมเหมือนผมเนี่ยเข้าออเดอร์ไม่รู้จะเข้าตรงไหนเข้าแล้วไม่ไปผมว่าตรงนี้เป็นกันเยอะ ถ้าผมเองอ่ะยังทำได้คือโดยส่วนตัวผมไม่ได้เป็น เทรดเดอร์ไม่ได้มีความรู้เยอะครับผมอาจจะเรียนมาประมาณผมเคยเรียนหุ้นเป็นอาจารย์ที่เรียนเกี่ยวกับหุ้นไทยก็เป็นพื้นฐานมาแล้วก็มีเกี่ยวกับ forex อย่างเงี้ยที่หนึ่งแล้วเป็นพี่พลเนี่ยเป็นอาจารย์แบบคนที่สามของผมแต่ผมมองว่า ผมตัดสินใจถูกที่ก้าวเข้ามาเจอได้ผมโชคดีที่เจอพี่พลแล้วก็ตัดสินใจถูกที่ยอมเรียนกับพี่พล ว่า อยากแก้ปัญหาเนี้ย ถ้าแก้ได้ มันก็ ทำให้เราเทรดได้ในตอนนั้นนะที่ผมคิดแต่พี่พลอ่ะเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ให้เราได้เพราะฉะนั้นผมฝากสำหรับคนที่จะเรียนนะครับว่าใครที่ไม่มั่นใจว่าจะเข้าออเดอร์ตอนไหน จะทำกำไรได้จริงไหมสำหรับผมเองอ่ะผม ชั่วโมงบินหรือในการเทรดอ่ะผมน้อยมากนะครับแต่ผมยังทำได้ผมเชื่อว่าถ้าคุณแบบเจอมาหลายอาจารย์แล้ว 7-8 อาจารย์แล้วยังไม่สำเร็จนะครับเปิด จะมีอีกสักอาจารย์หนึ่งอะครับพี่เพื่อที่จะมีโอกาสสำเร็จอะทำไมจะไม่เปิดใจทำ ควรถ้าเป็นผมควรว่าเปิดใจเหอะว่าโอ้ 7-8 อาจารย์แล้วไม่สำเร็จแต่ผมเจอมาแค่ไม่กี่อาจารย์แต่มาเจอพี่พลแล้วสำเร็จนะครับ ผมมองว่า พี่พลน่าจะตอบโจทย์สำหรับ ทุกคน ครับ ผมมองว่ายังไง original ครับคือพี่พลเนาะก๊อปปี้ผมก๊อปปี้ยังไงอะครับมันก็ก๊อปปี้ได้ไม่เหมือนนะครับแล้วก๊อปปี้ยังไงก็ไม่รู้ถึงแก่นแท้ของคำว่า pullback ครับผมมองว่าพี่พลสามารถเคลียร์คำว่า pullback ให้ทุกคนได้และพี่พล พี่พลเอาความรู้ทั้งหมดอะครับประสบการณ์ทั้งหมดที่พี่พลเทรดมาขนาดนี้ครับแล้วพี่พลอยู่กับตลาดมากี่ชั่วโมงอ่ะกี่หมื่นกี่แสนชั่วโมงแล้วเอามาถ่ายทอดให้เรากับคนที่ก๊อปปี้ เหมือนรู้วิชาพี่พลแต่ก๊อปปี้ไปถ่ายทอดนะครับ การถ่ายทอดหรือมุมมองเขาอะครับยังไงก๊อปปี้อ่ะมันก็ไม่ได้ครับมันไม่เหมือนอยู่แล้วเนาะคือจริงๆอ่ะหนังสือเหมือนกันนะครับคือผมอยากอธิบายให้อย่างนี้กันพี่พลหนังสือเล่มเดียวกันครับพี่พล แต่คุณครูคนละคน ไม่เหมือนกันแน่นอนครับไม่งั้น คนจะไปเรียนมหาลัยนั้นมหาลัยนี้ทำไมบางอย่างหนังสือก็เล่มเดียวกันอย่างมัธยมประถมบางทีก็เล่มเดียวกันหมดเลยทำไมต้องไปเรียนสาธิตทำไมเรียนอนุบาลวัดแถวบ้านไม่ได้อย่างเงี้ยครับหนังสือเล่มเดียวกันครับแต่ครูผู้สอนไม่เหมือนกันเนาะครูผู้สอนที่มีศักยภาพไม่เหมือนกันเนี่ย ผมมองว่า เนื้อหาจะก๊อปปี้แค่ไหนแต่คนละคนที่สอน ไม่สามารถแทนกันได้แล้วก็ทดแทนไม่สามารถแบบแทนกันได้เลยครับพี่พล แนะนำว่าให้ทุกท่านทำตามที่พี่พลบอกนะครับคือจริงๆมันทำได้ครับแต่เราอ่ะต้องแบ่งเวลาให้ได้ อย่างแบบ พี่พลบอกให้ดูวิดีโอให้จบ2รอบถ้าใครโน้ตออกมาครับวิดีโอพี่พลอ่ะโห เกือบร้อยเป็นร้อยผมว่าเป็นร้อยชั่วโมงอ่ะ2รอบอ่ะเยอะแต่ ถ้าเราตั้งใจดูอะครับ2รอบอ่ะมันไม่นานเลยเพราะว่าวันวันหนึ่งเราก็ดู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 ไปอย่างที่พี่พลบอกครับดูรอบแรกเสร็จแล้วก็ดูรอบสองทำยังไงทำตามแล้วพอทำตามได้ครับเราจะทำการบ้านได้พอเราทำการบ้านได้ปุ๊บเราจะเริ่มมั่นใจว่าสิ่งที่เราเรียนไปอะครับมันสามารถทำได้จริงพอเราทำการบ้านได้ตามที่พี่พลบอกทำการบ้านได้เยอะเยอะเยอะตามเท่าพี่พลบอก อยากให้ดูให้จบไวๆจริงๆนะครับวิดีโอพี่พลอยากให้ดูให้จบไวๆก่อนเข้าคลาสแล้วก็ให้ทำการบ้านได้อย่างที่พี่พลต้องการอ่ะสัก10-20ชุดก่อนที่จะเข้าคลาสมันจะเป็นประโยชน์อย่างมากเพราะว่าคุณเข้าคลาสไปแล้วอ่ะมันมี2อาทิตย์เองอ่ะที่เป็น backtest ครับแล้วอีก4อาทิตย์มันเป็น forward test ตรงเนี้ย มันสำคัญคนละแบบแต่ถ้า คุณไม่แน่นตั้งแต่แรกอ่ะมันก็จะเสียเวลา ที่จะแบบ backtest กันอยู่มันไป forward test ยากนะครับอันนี้ประสบการณ์โดยตรงเพราะว่าตัวเองทุกวันนี้ก็ยังต้องทำ back test อีกเพราะว่ายังทำไม่ถึงเลเวลที่พี่พลต้องการเนี่ยครับมันก็เลยทำได้แต่ถามว่าบางครั้งมันก็ ไม่มั่นใจบ้างเพราะว่าเราไปเห็น forward test แล้วพื้นฐานเราตัวเองยังไม่แน่นพอเพราะว่ายังไม่เห็นหน้าเทรดที่เยอะพอเนี่ยครับพอไป forward test มันก็มีโอกาสบางครั้งที่อาจจะ เป๋ได้นะครับก็อยากฝากให้น้องๆที่กำลังจะเข้าเรียนอ่ะหรือจะเรียนอยู่มีวิดีโอแล้วอ่ะ ดูให้จบครับเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะก่อนเข้าเรียนอ่ะมีแรงฮึดมีแรงแบบผลักดันเยอะครับ ว่าอยากเรียนอยากจบแต่พอเรียนแล้วจบแล้วอ่ะ บางทีจะมานั่งดูวิดีโอซ้ำอ่ะผมว่าบางคนก็ไม่ทำนอกจากจะเกิดเหตุจริงๆมีปัญหาแล้วเทรดไม่ได้แล้วก็ค่อยมาดูวิดีโอซ้ำเนี่ยครับผมมองว่าช่วงแรกอ่ะเป็นแรงผลักดันที่เยอะที่สุดแล้วครับพี่พลที่ทำให้เรามีแรงที่จะดูวิดีโอทำการบ้านเนี่ยครับ อันนี้ส่วนตัวนะ ครับพี่